เวลาที่เราพูดถึงการวางแผนเพื่ออนาคตเนี่ยนะครับ หลายคนก็มักจะนึกถึงการต้องอดออม ต้องประหยัดในวันนี้ใช่ไหมครับ แต่จะเป็นยังไงถ้ามันมีวิธีที่ทำให้เราสามารถสร้างมรดกให้คนข้างหลัง ไปพร้อมๆ กับการมีเงินใช้ในวันนี้ได้ด้วยอะ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าแผนการเงินที่พยายามตอบโจทย์ 2 ด้านนี้พร้อมกันเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง
นี่แหละครับคือโจทย์ใหญ่ที่หลายคนเจอเลย คือเราจะสร้างความมั่นคงให้ครอบครัวในวันข้างหน้าได้ยังไง โดยที่ไม่ต้องมารัดเข็มขัดจนเกินไปในวันนี้ การหาจุดสมดุลระหว่าง 2 เรื่องนี้เนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญของการวางแผนการเงินเลยนะครับ
และหนึ่งในคำตอบที่น่าสนใจมากๆ ก็คือแผนประกันที่ชื่อว่าสบายไลฟ์พลัสครับ ตัวนี้เนี่ยเขาถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะเลย คือสร้างกระแสเงินสดให้เราได้ใช้ระหว่างทาง แล้วก็สร้างมรดกไว้เป็นหลักประกันก้อนใหญ่ในตอนท้ายด้วย
เอาละครับ จุดเด่นของแผนนี้ที่ผมว่าน่าสนใจมากก็คือ ผลประโยชน์ของเขาเนี่ยมันเริ่มเห็นผลเร็วมากครับ เรามาเริ่มจากสิ่งแรกที่จับต้องได้ง่ายที่สุดกันก่อนเลย นั่นก็คือเงินคืนรายปีนั่นเอง
ครับ ตัวเลขนี้เลย 1%ของทุนประกันเหลือก็คือวงเงินความคุ้มครองหลักของกรมธรรม์และที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือเงินคืนส่วนนี้เนี่ยเราจะเริ่มได้รับตั้งแต่สิ้นปีกรมธรรม์แรกเลย ไม่ต้องรอนานครับ
และความพิเศษมันไม่ได้อยู่แค่การได้เงินคืนนะครับ แต่มันคือความสม่ำเสมอ เพราะเงิน 1%ก้อนนี้เนี่ยเราจะได้รับทุกๆ ปีเลย ต่อเนื่องไปยาวๆ จนถึงอายุ 89 ปีเลยทีเดียว ลองนึกภาพตามนะครับ มันก็เหมือนกับการสร้างกระแสเงินสดเล็กๆ ที่เข้ามาช่วยเราตลอดหลายสิบปีเลย
โอเค นอกจากเงินสดที่เราจะได้รับระหว่างทางแล้ว หัวใจอีกด้านของแผนนี้ก็คือหลักประกันที่มันเติบโตขึ้นตามเวลาด้วยนะ ทีนี้มาดูกันครับว่ามันเพิ่มขึ้นยังไง
พอเข้าสู่ปีกรมธรรม์ที่ 4 ปุ๊บ ความคุ้มครองชีวิตจะปรับเพิ่มขึ้นเป็น 150%ของทุนประกัน ทันทีเลยครับ โอ้โห นี่หมายความว่าหลักประกันสำหรับครอบครัวเนี่ยจะถูกอัปเกรดขึ้นไปอีกขั้นเลย สร้างความอุ่นใจที่มากขึ้นแบบเห็นๆเลยครับ
เอาละครับ ทีนี้เรามาถึงอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญของการเดินทางครั้งนี้กัน นั่นก็คือ เมื่อถึงวันที่เราชำระเบี้ยประกันครบตามกำหนดแล้วเนี่ย มันจะมีเหมือนโบนัสก้อนพิเศษรอเราอยู่ด้วยครับ
ใช่แล้วครับ พอเราจ่ายเบี้ยครบไม่ว่าจะเป็นแผน 15 ปีหรือ 20 ปี เราจะได้รับเงินก้อนพิเศษคืนมาอีก 30%ถึง 40%ของทุนประกันเลยนะครับ ซึ่งเงินก้อนนี้แหละครับที่เราสามารถเอาไปต่อยอด หรือเอาไปใช้จ่ายตามเป้าหมายที่วางไว้ได้เลย
พอจะเห็นภาพรวมแล้วใช่ไหมครับ เส้นทางการเงินของแผนนี้ก็จะประมาณนี้เลย เริ่มจากรับเงินคืน 1%ทุกปีตั้งแต่ปีแรก พอเข้าปีที่ 4 หลักประกันก็เพิ่มเป็น 150%จากนั้นพอจ่ายเบี้ยครบก็ได้เงินก้อนพิเศษอีก และทั้งหมดนี้ก็จะเดินทางไปสู่จุดหมายสุดท้าย คือผลประโยชน์ก้อนใหญ่เมื่ออายุครบ 90 ปีครับ
และนี่ก็คือบทสรุปสุดท้ายของการเดินทางครับ ผลประโยชน์ก้อนใหญ่ที่เป็นเป้าหมายหลักของการสร้างมรดกนั่นเอง
เมื่อผู้เอาประกันมีอายุครบ 90 ปีนะครับ จะได้รับเงินครบกำหนดสัญญาอีก 150%ของทุนประกัน เป็นเงินก้อนสุดท้ายที่เรียกได้ว่า ปิดท้ายแผนการส่งต่อความมั่งคั่งนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียว ทีนี้พอลองเอาผลประโยชน์ทั้งหมดมารวมกันนะครับ จะเห็นภาพที่น่าทึ่งมาก เริ่มจากเงินคืนรายปีที่สะสมมาตลอดทาง รวมกันได้ 89% บวกกับเงินก้อนพิเศษหลังจ่ายเบี้ยครบอีกสูงสุด 40%และปิดท้ายด้วยเงินก้อนตอนครบสัญญาอีก 150%พอนำทั้งหมดนี้มารวมกัน ผลประโยชน์รวมสูงสุดอาจจะสูงถึง 279%ของทุนประกันเลยนะครับ แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ นอกจากผลประโยชน์ที่เป็นตัวเงินโดยตรงแล้วเนี่ย แผนนี้ยังมาพร้อมกับความยืดหยุ่น แล้วก็สิทธิพิเศษอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกด้วย
เราสามารถเลือกความยืดหยุ่นในการจ่ายเบี้ยได้ 2 แบบเลยครับ คือแผน 90/15 ที่จ่ายเบี้ยสั้นลงหน่อยแค่ 15 ปี หรือถ้าใครอยากจะขยายเวลาจ่ายก็เลือกแผน 90/20 ที่จ่าย 20 ปีได้ เพื่อให้มันสอดคล้องกับสภาพคล่องทางการเงินของแต่ละคนมากที่สุด
นอกจากนี้ยังมีข้อดีอื่น ๆ ที่สำคัญอีกนะ ไม่ว่าจะเป็นเบี้ยประกันที่ออกไปลดหย่อนภาษีได้ตามเกณฑ์ ความสามารถในการซื้อความคุ้มครองสุขภาพหรือโรคร้ายแรงเพิ่มเติมเข้าไปได้ และจุดเด่นอีกอย่างเลยคือ เขาเปิดรับตั้งแต่อายุ 1 วันไปจนถึง 60 ปีเลยครับทำให้การวางแผนการเงินเนี่ยมันสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่เนิ่น ๆ เลย
สุดท้ายแล้วนะครับคำถามสำคัญจึงย้อนกลับมาที่ว่า แผนการเงินระยะยาวแบบไหนกันล่ะ ที่สามารถตอบโจทย์ชีวิตของเราได้ครบรอบด้านที่สุด ทั้งสำหรับความต้องการในวันนี้ แล้วก็เป้าหมายในวันข้างหน้า ซึ่งการหาคำตอบที่ใช่ที่สุด ก็คือการเริ่มต้นสำรวจเป้าหมายของตัวเองนั่นเองครับ